สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว mod กันนะฮะ mod กลายพันธุ์ รอสักครู่ครับ โอเคครับ แล้วก็จะเอาซอมเอ้ย เอ็น พี ซี กลายพันธุ์มาเจอกับซอมบี้หนึ่งตัว ใครจะชนะนะฮะ โอ้โห ไม่น่าเป็นไปได้ ซอมบี้กลายพันธุ์ชนะ โอ้โห ชนะสามตัวรวด ดูกันฮะ แพ้ไปแล้วสามตัว แพ้กี่ตัว ซอมบี้กลายพันธุ์ถึงจะตาย สี่ตัวครับ ผลออกคือสี่ตัว เฮ้ย เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ย คราวนี้ ไม่ได้คือลงลงไปตบกันเลยทีเดียวนะ โอ้ย ได้ลง ได้ลง แล้วก็เดทฮะ นี่หมูซอมบี้จะว่าไงฮะ นี่หมูซอมบี้ ไม่ได้ลงกันเลยทีเดียวนะ โอ้โห สี่แก๊งนี้ โอ้โห ไม่ใช่สี่แก๊ง สี่คนนี้นะ อืม มาดูอีกอันนึงละ แมงมุมฮะ แมงมุม เอาเลย เอาเลย ลุยลุยลุย เอาดิ โอ้ย แมงมุมไม่โต้ตอบเลยฮะ แมงมุมนี่ โอ้ย ต้อง skeleton ปะทะ ไอ้นี่ โอ้โห ยิงไปแล้วหนึ่งนัด โอ้ย ยิงไปแล้วสองนัดนะ โอ้โห ยิง ยิงดีครับ ยิง โอ้โห ยิง ยิงไม่โดนนะ โอ้โห ตัวนี้ตายยาก โอ้ย ยังมีตัวสำรองอีกนะ โอ้โห โอ้ย โอ้ย อือ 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 มันก็เป็นอะไรที่สุดยอด ต่อไป อะไร ตัวปกตินะ ไม่ปกติ กลายพันธุ์แบบไม่ขี่อะไร โอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ ใส่ชุด ดีกว่าเดิมนะ แล้วก็มาเอา แบบอันต่อไปเลยนะ โอ้โห แบบระเบิดก็มา แบบระเบิดเราไว้เก็บใช้อะ โอ้ย อันนี้วัวกลายพันธุ์นะ อันนี้วัวกลายพันธุ์ ทำไม ทำไม ลุยลุยลุย แต่ผมว่าต้องลองใช้สองตัวนะ ที่รู้ๆ ใช่ไหมป่ะ ลองใช้สองตัวดู โอ้โห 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 ฟัน โอ้ย ฟันแรงอ่ะ เหี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เโอ้โห หมาหมู โอ้โห โอ้โหอย่างน้อยก็ตายไปตัวนึงฮะ อืม โอ้ อืมอืม นี่อะไรนะ อ๋อเตะวิ่งเร็วอ่ะ เอาเลยครับนี่ครับตัวนี้ ยิงเลยครับ โอ้ผีเปิดไม่โต้ตอบอะไรเลย นี่ ต้องอันนี้ดิฮะ อันนี้ต้องใช้อะไรสู้อะ ใช้อะไรสู้ นี่อะ
ลุงมอส
ถูกต้องลงมอสครับ
โอ้โหมอสอะ
ลองอันนี้หมูไก่ ซอมบี้ซอมบี้อะไรวะเนี่ย โอ้ยมีซอมบี้ยักษ์ด้วย ซอมบี้ยักษ์เดี๋ยวเราจะไปปิดฉากเอานะ อันนี้หมูหมูกลายพันธุ์หมากลายพันธุ์ ซอมบี้เล็ก ซอมบี้ชาวบ้าน นี่ซอมบี้ยักษ์ครับโอ้โห โคตรยักษ์เลยครับ ซอมบี้ยักษ์ ปุ๊บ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อนเออ เอาละฮะในศึกครั้งนี้ซอมบี้ยักษ์ปะทะกับ โอ้โหโบโบ โบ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  โอ้ยใคร burn เครื่องแถวนี้ฮะใคร burn เครื่องแถวนี้ ปุ๊บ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  โอ้โหหลายตัวมาก โอ้ยแหลกเลยแหลกเลย ดูดิ โอ้ยแหลกแหลกโอ้ยแหลกเลย โอ้โหไม่ไหวแล้วฮะเราจะมาทดลองดาบที่เขาให้มากันมานะฮะ นี่ ดาบอันศักดิ์สิทธิ์โอโตม ดาบอันศักดิ์สิทธิ์โอโตม เดี๋ยว stop แป๊บนึง โอเคครับก็มากันต่อนะ เดี๋ยวเราจะทดลองดาบนะ ดาบนี้เดี๋ยวเราจะปิดก่อน แป๊บนึงโอเค เอาวาง ดาบนี้ฟันซอมบี้ยักษ์กี่ครั้งตายนะฮะลองดู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกครั้งครับหกครั้ง แล้วดาบนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบครั้งฮะ อันนี้สิบครั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยสิบครั้งเท่ากันฮะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะยกกองทัพเลยนะ กองทัพซอมบี้ กองทัพซอมบี้ ปะทะ กองทัพ เอ็น พี ซี กับ อะไรเดีย อันไหนตัวขาวจะไม่ได้ อันนี้ป่ะ อันนี้มันหมา เอาแค่นี้เนี่ยครับ ก็นี่ฮะ วางซอมบี้ไปเยอะๆ โอ้ย ซอมบี้ขี่หมู ซอมบี้ขี่หมูกลายพันธุ์ โอ้ย ซอมบี้ขี่หมูกลายพันธุ์โคตรเท่ มีซอมบี้ใส่หัวฟักทองยังมีอ่ะ ซอมบี้ขี่หมูกลายพันธุ์ เรามาดูในฝั่ง เอ็น พี ซี กันบ้างนะฮะ เอาละฮะ ปะทะกัน ปะทะกัน ใครนะฮะ ใครจะนะ เอ้ย จัดการดีนะ นั่นแหละ ลุยเลย วิ่งเข้าหากันแล้วครับ โอ้ย การบวก การบวกครั้งนี้เป็นการบวกที่มันมาก โอม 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 creeper อยากลองตัว creeper มันจะระเบิดขนาดไหน เออ แล้วทำไมเราไม่ลองทำ เดี๋ยวนะฮะ แป๊บนึงฮะ เดี๋ยวผมจะลองแบบ creeper นะฮะ creeper แล้วเราก็จะปรับโหมดกลายเป็นเอาชีวิตรอด แล้วเราก็ลองมาปะทะกับมันดูนะฮะ เอา เอากล่องมาหนึ่งชิ้น แล้วก็เอาไข่ creeper มาหนึ่งลูก แล้วก็เอาดาบมา เอาดาบหินนี่เนี่ย จะได้สูสี อ่าวาง ต่อไปก็เป็นการปรับโหมด ปรับโหมด โอเค ปรับแล้ว เข้าไป อ่า อ่า ไปตรงน้ำดีกว่า เพื่อความปลอดภัย ไปเกาะกลางน้ำเลย เอาวาง อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา โอ้ มันก็ระเบิดปกติเปล่า ก็เหมือน creeper ธรรมดาเนี่ย เหมือน creeper ธรรมดาเลย โอ้ใครอะ เอ้า ทำไมยังอยู่อีกนะ เอ้า ทำไมเสียงเป็นแมงมุมอ่ะ มันเปลี่ยนร่างเหรอ สัวสัวว้าวว้าวว้าว โดนตีทีละตาย อ๋อ เราอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะ ลงน้ำไป เฮ้ยจ้าจ้าจ้า เฮ้ยจ้าจ้าจ้าเฮ้ยจ้าจ้าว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 ้า เออแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ